หวัดดีนุช เรามีชื่อว่าจูดี้นะ แต่ก่อนเนี้ย เราอะเคยเป็นหมาสวยด้วยแหละ เรามีชุดมีกระโปรง มีอาหารดีๆกิน มีใบพัดที่จะต้องหาวัคซีนตลอดเลย แต่ตอนนี้ เราตกสวรรค์แล้ว พ่อกับแม่เราแยกทางกัน เราก็เลยได้ไปอยู่กับพ่อ ส่วนตอนนี้ ก็มีน้ารับเรามาอยู่ด้วย เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็นอน เราเปิดพัดลมนอนด้วยแหละ ดูมีความสุขมากเลย ตอนนี้เราผัดขนอยู่นะทุกคน ขนเราเลยเป็นแบบนี้ เราอาบน้ำแล้วแหละ แต่เราไม่ได้แปรงขน ขนเรามันร่วง นอนหลับสบายใจจัง ยุงก็ไม่กัดด้วย ได้นอนบนบ้านด้วย